บ้านสวนแตงสวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับ อี พี ที่ห้าของ อ่า แตงโมตอร์ปิโดนะคะ เมย่าฟัส ก็พูดถึงช่วงนี้ฝนตกเยอะมากนะคะ จากสภาพที่เห็นไม่แน่ใจว่าแตงโมนะคะ จะรอดถึงอายุ เอ่อ อีกประมาณ สิบห้า วันนะคะ ที่จะได้ถึงเวลาเก็บเกี่ยวผลผลิตกันแล้วนะคะ ก็ตอนนี้ต้นก็มีทั้งไซส์เล็กไซส์ใหญ่เนาะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าฝนเราก็ต้องทำใจนิดนึง และอีกอย่างก็คือเราปลูกในเรื่องของ เอ่อ เราไม่ได้ใช้ระบบน้ำหยดแล้วก็ดูแลเต็มที่สักเท่าไหร่ แต่ถือว่าได้ประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคนะคะ ก็ยังไงก็ขอฝากทางเพื่อนๆพี่ๆนะคะ ที่อยู่ใกล้นะคะ หรือไกลก็เราสามารถส่งได้ ยังไงก็ทางสวนมีแตงไม่เยอะ แต่ก็พอจะมีให้สั่งจองแล้วก็จับจองลองเอาไปทานกันดู ในช่วงยามหน้าฝนแบบนี้อาจจะหาผลไม้ลำบาก แต่ทางเราก็พอที่จะมีส่งให้นะคะ ถ้ายังไงก็ฝากติดตามแล้วก็ เอ่อ สนใจทักจองกันมาได้นะคะ กับบ้านสวนแตงของทางเรา ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ